โฆษกสาธารณสุขแจง ตรวจ ATK แล้วผลเป็นบวก จะเบิกประกันโควิดต้องตรวจ RT-PCR ซ้ำ หากไม่เข้าเกณฑ์ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งจะได้รับเงินคืนจากประกันภัยภายหลัง ทางด้านนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ ที่ปรึกษาระดับกระทรวง และโฆษกกระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่าหากตรวจ ATK แล้วผลเป็นบวก หากไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย สามารถเข้าระบบการดูแลรักษาที่บ้าน หรือในชุมชนได้ โดยไม่จำเป็นต้องตรวจ RT-PCR ซ้ำ ยกเว้นในรายที่มีอาการหรือมีความเสี่ยงทางการแพทย์ จะมีการตรวจ RT-PCR โดยไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายกับผู้ป่วยแต่อย่างใด แต่สำหรับกลุ่มที่มีอาการน้อย หรือไม่มีความเสี่ยงทางการแพทย์ แต่มีประกันโควิด และต้องการผลการตรวจ RT-PCR เพื่อเป็นหลักฐานในการเคลมประกันนั้น จะต้องรับผิดชอบค่าตรวจ RT-PCR พร้อมใบรับรองสำหรับเบิกประกันเอง ซึ่งจะมีค่าใช้จ่าย โดยค่าใช้จ่ายในการตรวจ และเอกสารที่เกี่ยวข้อง ผู้ป่วยจะได้รับคืนจากเงินเอาประกัน โดยที่โรงพยาบาลที่ทำการตรวจ จะไม่ได้เบิกค่าตรวจ RT-PCR ซ้ำซ้อนกับสปสช.อีก